ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้หัวข้อวันนี้นะครับซื้อหุ้นกู้ CPALL 100,000 บาทนะครับหุ้นกู้อายุ 5 ปีเปิดให้นักลงทุนทั่วไปนะครับสามารถจองซื้อได้นะครับดอกเบี้ยอยู่ที่ 3.45% รวมตลอดแคมเปญนะครับตลอด 5 ปีจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับตัวหุ้นกู้ตัวนี้จะให้อัตราดอกเบี้ยทุกๆ 6 เดือนนะครับเพราะฉะนั้น 6 เดือนจะได้รับอัตราดอกเบี้ยทีหนึ่งเพราะนั้นเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับหุ้นกู้ตัวนี้ก่อนที่จะไปคำนวณกันเลยดีกว่าครับ วิธีการคำนวณนะครับเหมือนกับเงินฝากนั่นแหละนะครับเงินซื้อหุ้นกู้คูณอัตราดอกเบี้ยนะครับแล้วก็คูณจำนวนวันที่ฝากหาร 365 วันอย่างเช่น 100,000 บาทคูณ 1% นะครับคูณวงเล็บ 365 หาร 365 นะครับเท่ากับ 1,000 บาทก็ได้อัตราดอกเบี้ยที่ 1,000 บาทนั่นเอง คราวนี้นะครับ เนื่องจาก หุ้นกู้เนี่ยมันมีการให้อัตราดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนบ้างทุกๆ 6 เดือนบ้างนะครับซึ่งแน่นอนละเวลาเราไปหารเราก็ต้องหารเป็นจำนวนวันนะครับเราต้องรู้ว่าแต่ละเดือนมีกี่วันนะครับซึ่งทุกๆเดือนเนี่ยนะครับจำนวนวันจะคงที่ยกเว้นกุมภาพันธ์ซึ่ง 4 ปีจะมี 29 วันนะครับ 1 ครั้ง นั่นเองนะครับ นอกนั้นก็ 28 นะ จำนวนวันประมาณนี้นะครับจะได้รู้ว่าไอ้จำนวนวันอ้างอิงมาจากไหน หุ้นกู้บริษัท CPALL จำกัดมหาชนบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเสนอขายหุ้นกู้จำนวนทั้งหมด 4 ชุดด้วยกันนะครับ ชุดที่ 1 ถึงชุดที่ 3 นะครับเป็นเปิดให้นักลงทุนทั่วไปนะครับประชาชนทั่วไปได้จองซื้อนะครับเรามาดูแต่ละชุดกันดีกว่าชุดที่1นะครับหุ้นกู้อายุ 5 ปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 3.45 ต่อปีนะครับชำระดอกเบี้ยทุกๆ 6 เดือนครบกำหนดไถ่ถอนปี 2572 นะครับเสนอขายไม่เกิน8,800,000 หน่วยหรือคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 8,800 ล้านบาทนะครับ หุ้นกู้ชุดที่2นะครับหุ้นกู้อายุ 8 ปี 1 เดือน 16 วันอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 3.6 ต่อปีนะครับครบกำหนดไถ่ถอนปี 2575 นะครับเสนอขายไม่เกิน1,200,000 หน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 1,200 ล้านบาทนะครับแล้วก็หุ้นกู้ชุดที่ 3 หุ้นกู้อายุ 10 ปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 3.85 ต่อปีครบกำหนดไถ่ถอนปี 2577 เสนอขายไม่เกิน3,200,000 หน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 3,200 ล้านบาทโดย 3 ชุด ทั้งหมดนะครับเสนอขายต่อประชาชนเป็นการทั่วไปผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบัน ส่วนชุดสุดท้ายชุดที่4นะครับหุ้นกู้อายุ 11 ปี 11 เดือน 18 วันอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 4.05 ต่อปีครบกำหนดไถ่ถอนปี 579 นะครับเสนอขายไม่เกิน2,200,000 หน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 2,200 ล้านอันเนี้ยเสนอขายเฉพาะ นักลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่ไม่รวมถึงผู้ลงทุนที่เป็นบุคคลธรรมดานะครับทั้งหมดทั้ง4ชุดเนี่ยเสนอขายรวมทั้งสิ้น15ล้านหน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 15,000 ล้านบาทนั่นเองนะครับน่าสนใจเลยทีเดียวใช่ไหม นะครับ ถ้าสนใจก็ลองดูรายละเอียดนะครับเดี๋ยวไปดูการจัดจำหน่ายกันว่าจะจำหน่ายโดยธนาคารใดบ้าง ซื้อหุ้นกู้ 100,000 บาทนะครับหุ้นกู้อายุ5ปีนะครับอันนี้เป็นชุดที่1นะ อัตราดอกเบี้ย 3.45% เรามาไล่กันเลยดีกว่านะครับ5ปีจะได้อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับปีที่1เดือนที่1ถึง6นะครับ6เดือนเนี่ยมันประมาณ181วัน นะครับหรือ184วันโดยประมาณ6เดือนนะครับดอกเบี้ย 3.45% ได้ดอกเบี้ย 1,710 บาท82 สตางค์ เดือน7ถึงเดือน12นะครับจำนวนวัน184วันดอกเบี้ย 3.45% ได้ดอกเบี้ย 1,739 บาท18 สตางค์รวมอัตราดอกเบี้ยนะครับตลอด5ปีนะไล่ไปเรื่อยๆได้ 17,250 บาทรับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลยนะครับ หักภาษีหน้าที่จ่าย 15% นะครับ 17,250 บาทหัก 15% หัก 2,587 บาท 50 สตางค์นะครับก็เหลืออัตราดอกเบี้ยทั้งหมด 14,662 บาท 50 สตางค์ นะครับ เงินต้น 100,000 บวกดอกเบี้ย 14,662 บาท 50 สตางค์นะครับรับไปเลย 114,662 บาท 50 สตางค์ส่วนภาษีเนี่ยสามารถไปยื่นนะครับภาษีได้ถ้าในกรณีที่รายได้โดยรวมของคุณนะครับรายได้อื่นๆด้วย นะครับไม่ถึงเกณฑ์ที่จะต้องเสียภาษีก็สามารถขอภาษีที่ถูกหักหน้าที่จ่ายคืนกลับมาได้นะครับ ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้กลับมาพบกับซีรีส์คำนวณหุ้นกู้ดอกเบี้ยหุ้นกู้นะครับในทุกๆวันนะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆนะครับ ก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลย1เลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน SMS อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่มกุมภาพันธ์ 66 นะครับเสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 นะครับ ปิด SMS นะครับและเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคารปิดเว็บไซต์หลอกลวงนะครับรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัด1บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง1อุปกรณ์ต่อ1ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม 2566 นะครับเพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม SMS อีเมลนะครับขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้น อาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ ห้ามคลิก ห้ามกรอกข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบน mobile banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่มแล้วมีนาคม 2566 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 2566 ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน mobile banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับ เริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมีนาคม 66 ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับ ด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขา เปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับ ก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับ ถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลงเรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับอาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอนเพราะนั้น อย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับ